สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาดูสวนส้มนะครับ ที่ อำเภอฝางนะครับ จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็เป็นสวน ที่ใช้สินค้าบริษัทโกลบอลคอปตาหัวเสือลูกโลก นะครับ อันนี้ก็เริ่มเข้าสีละ นะครับ นี่เป็นสวนอ อยู่ทางแม่อายนะครับ ก็เป็นอีกสวนหนึ่งที่ ได้ ใช้ตัวเข้าสีนะครับ ตัว โฟลิโฟกรีนนิ่ง นะครับ ซิงค์แมงกานิส ครับ อันนี้ฉีดไปประมาณ สองถึงสาม รอบนะครับ สังเกตดูนะฮะ ก็ ค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับ จะออก สี แดงๆนะครับ นะครับ สวยมาก นะครับ สุดยอด ก็ น่าจะได้เก็บนะครับ อีกไม่กี่วันนี้ นะครับ สุดยอดเลย นะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสวนนะครับที่ ใช้สินค้า นะครับ หลากหลายตัวนะครับ พอ ดูกัน ได้ทุกลูกได้ทุกเบอร์ นะครับ สุดยอดนะครับ เราดูไปเรื่อยๆ การันตีความอร่อย สวยมาก เห็นไหมครับ เรื่องความแดง ใช้ได้ เพิ่มเนื้อเพิ่มน้ำหนักเข้าสีดีต้อง โฟลิโฟกรีนนิ่งนะครับ